ครับ สวัสดีครับ ผมพัชรกิจเนื้อไม้นะครับ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์มาร์ทนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์ประจำ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกวิทยาลัยเทคนิคตากนะครับ ในวันนี้ก็เป็นหัวเรือในการจัดงานนะครับ ก็ริเริ่มจากท่านณัฐกิจพุทธวีนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ซึ่งในอดีตนี้เราทั้งคู่ต่างก็เป็นหนูน้อยเจ้าเวหากันนะครับ ในสมัยก่อนก็ได้นำความรู้นะครับ ได้นำทักษะในด้านของ การใช้อากาศยานไร้คนขับนะครับ มาใช้ ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างผม ก็สามารถนำมาใช้ ในการเรียนการสอนได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้สอนเด็กน้อยเด็กบนดอยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ได้มาสอนที่แผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ ก็ใช้ถ่ายทำนะครับ เกี่ยวกับงาน production การถ่ายภาพอากาศ การถ่ายภาพด้วยอากาศยานไร้คนขับนะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันนะครับก็ คิดว่าอากาศยานไร้คนขับเนี่ยนะครับเป็นประโยชน์ต่อ เด็กๆทุกระดับชั้นเลยนะครับ ในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างของผมเนี่ยจัดการศึกษาระดับอาชีวศึกษานะครับ ก็มุ่งเน้นให้เด็กเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้ เนื่องจากอาชีวศึกษามีหลายแขนงหลายสาขา ทราบข่าวมาว่าเด็ก เด็กแผนกวิชาช่างก่อสร้าง เขาก็อยากนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในงานก่อสร้างบินดูไซต์งานนะครับ เด็กคอมพิวเตอร์กราฟิกก็อยากที่จะเรียนรู้การใช้โดรนไปถ่ายทำ production ต่างๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่างานนี้สิ่งที่ได้มากที่สุดเลยคือแรงบันดาลใจที่จะทำให้เด็กๆ หรือผู้เข้ารับการอบรมนะครับ ได้ นำไปต่อยอดนะครับ แล้วก็ได้เปิดโอกาสให้กับชาวจังหวัดตากด้วยนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าภาพสถานที่เนื่องด้วยเรามีความพร้อม แล้วก็มีการพูดคุยกับทางสมาคมด้วยนะครับ ว่าเราต้องการ ตั้งใจมากๆเลยที่จะนำโดรนแปลอักษรมาอบรม แล้วก็ให้ความรู้ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับชาวจังหวัดตากของเรานะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมครั้งนี้จะได้ประโยชน์กับทุกๆท่านที่เข้ามาอบรมนะครับ ขอบคุณครับ พอได้ไหมครับ